สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครอบครัวคนทำฟาร์มสิพามาเฮ็ดยำมะม่วงจ้า อ้อยสิพามาเฮ็ดยำบักม่วงจ้ะ สิเฮ็ดส้มกินจ้ะ คิดอยากส้ม เดี๋ยวสิพายำบักม่วงกินแซ่บๆจ้า บักม่วง บักม่วงอิหยังก็บ่รู้จ้ะ บักม่วงใหญ่ ย่า ย่าเฒ่าว่าบักม่วงแก้วบ่แม่
แก้ว
มันคือบ่คืออันนั้น มันบ่แม่นแก้วขมิ้นบ่แม่นบ่ ตัวนี้บักม่วงอิหยัง บักม่วงแก้วซื่อซื่อนี่บ่ แต่ว่าย่าเฒ่าว่าบักม่วงแก้ว เอ้ย บักม่วงใหญ่เพิ่นว่า
บ้านเฮาเอิ้นม่วงไง
มาฝานบักม่วงยำต่อเลยจ้า นี่อีแม่เปิดประตูอีกแล้วแสงมันเข้า
มากินข้าว
กิน กินก่อนพอ
ข้าว ไว้สั่นงอแงะ กินก่อนแน่นอน อยู่ไอ้ไผ่ กินก่อน หนาหลายโพดนะว่ะ บ่กินน้ำได้บ้าน กินแต่ตอนมันได้บ้าน
อันเด้เจบ่กินนำบ่กินนำแม่ โอ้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 มะม่วงกิ่ง บ่ทันได้เข้าแกนเลยจ้ะเบิ่งแหน่ บ่ทันได้เข้าแกนอยู่ หน่วยบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่เด้อจ้ะนี่ เอามากินก่อน คิดอยาก ย่าว่าไปเอามากินเพิ่นว่า อยู่ อยู่นาเมื่อวานไปเยี่ยมเพิ่น ไปเยี่ยมย่าเฒ่า
ให้เนี่ยไอ้แพ็คแม่ ไอ้แพ็คแม่ใส่
อยู่ห้องอ้ายเจมส์
อยู่พื้นน่ะ
เดี๋ยวอ้อยยำแล้วอ้อยสิอันนั้น ปรุงเครื่องเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนอ้อยปรุงเครื่องเลยจ้า ก่อน ปรุงเครื่องบัก บักพริกข้าวคั่วเนาะจ้ะ อ้อยขอตัวยำก่อน จัด จักเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เราก็มา ปรุงเลย ยำบักม่วงสู่กินจ้า บักม่วงของเรา เรามาปรุงเลย อันดับแรกใส่บักพริกผง กะเอานะจ๊ะ กะใส่เอา อย่าใส่หลายมันสิเผ็ด ใส่น้ำตาล ตามลงไป เนี่ยเหี่ยใส่เจ้าของซ้ำ รสดีจักหน่อยนะจ๊ะ พอหอม ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายแม่ว่า แม่พาว่า เกลือจักหน่อยจ้ะ อย่าใส่หลายมันสิเค็ม เกลือนี่มันอันแนวเค็ม โรยๆโรยๆนะจ๊ะ ใส่หลายมันเค็ม เกลือไอโอไอโอดีน น้ำปลา ปลาร้า ปลาร้าขวดนะจ๊ะ เดี๋ยวปลาร้าเรานี่หาแนวมาตวงก่อน ใส่จักสามช้อนก่อนนะจ๊ะ เราจั่งเอาใส่อีก ขยำเลยนะจ๊ะ ใส่มือเราขยำขยำ ให้พริก ให้เครื่องมันเข้าเนื้อบักม่วงนะจ๊ะ บ่ได้ใส่หัวหอมแหม ใส่หัวหอมแฮ่งสิแซ่บ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย หอม สุดยอด แซ่บแล้วจ้ะ สำหรับออยแซ่บแล้ว เสร็จเรียบร้อยจ้า ยำมะม่วง มากินนำกันเด้อจ้ะบัดนี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวคนทำฟาร์มแหน่เด้อจ้า มึงยำมะม่วงเฮากล่องบ่โฟกัสกล่องหลัง ฝากทุกคนติดตามรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวคนทำฟาร์มด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายเบิ่งแหน่ ยำมะม่วงแซ่บๆ อืม